รอบบ่ายออกมาตัดหญ้าจ้าทุกคน ตัดหญ้าในสวนทุเรียนใหญ่จ้า รกมากๆเลย มีแต่งานของเราหมดเลยทุกคน ไม่มีงานใครอื่นเลย มีงานคนเดียวนี่แหละ ปีหน้าก็จะเอาหมากเอาผลแล้วนะทุกคน ช่วงนี้เราต้องบำรุงเขาหน่อย ห้าขวบกว่าแล้ว แต่เรายังไม่เอาผลเลยทุกคน ปีหน้าว่าจะเอาหมากเอาผลแล้ว ต้นใหญ่พอสมควรแล้ว ต้นใหญ่ก็ประมาณ สามสิบน่าจะได้ รุ่นเล็กน่าจะห้าสิบกว่า ทุกคน ทักทายรอบบ่ายจ้าทุกคน ทำวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละ สวนยางบ้าง ทุเรียนบ้าง ดูข้าวเราบ้าง พื้นที่เดียวไร่นาสวนผสม ถ่ายเป็นคลิปยาวบ้างนะคะทุกคน ดูฟ้าก็ครึมๆนะ ช่วงเย็นๆน่าจะตกให้แน่ๆเลยทุกคน มืดมานนทำงานวนไปในแต่ละวัน ไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นกับเพื่อนๆเลยทุกคน งานเยอะช่วงนี้ ไม่สบายไปสองอาทิตย์กว่ารกมากเลย เพิ่งจะทำงานได้ทุกคน ทักทายจ้า